สวัสดีสบายดีพี่น้อง มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะวันนี้น้องมาแบบนี้นะทุกคนมาแบบนี้ก็คือ เราไปเก็บมังคุดวันนี้วันที่10 เมษายนเนาะ ล่ะแม่น้องไอติมจะมาให้ดูนะจะพาไปดูทุกคน มังคุดเรากำลังเริ่มออกทุกคน วันนี้จะไม่ได้มาสาธิตเรื่องเก็บมังคุดนะทุกคนจะพามาดู วันนี้วันที่10 เมษายนเราเก็บได้เท่าไหร่แล้ว อยู่ข้างบนพี่น้องเอ้ย ไล่สุกนางไปเรื่อยๆทุกคนมังคุดนี่เนาะ เนี่ย วันนี้หา ลูกชายกำลังนอน แล้วก็ฝากลูกชายกับคุณยาย แม่น้องไอติมก็เลยมาหา ก็อาจจะไม่ได้มองกล้องมากเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าตาก็จะมองข้างข้างมองไม่ได้ย่านเนาะพี่น้องไม่ได้ย่านผู้ใดดอกไม่ได้จ้องจ้องมองผู้ใดดอกเนาะพี่น้องเนาะคือว่าตาเขาจังหลอกแหลกหลอกแหลกหามังคุดนะทุกคนเนาะช่วงนี้สายตาจะไม่ค่อยดีพี่น้องสายตาจะลอกแลกลอกแลกหน่อยนะทุกคน เอาวันนี้มาดูกันว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่า ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะแจ้งราคาเนาะวันนี้ ไปดูในตะกร้าเลยทุกคนวันนี้เราเก็บได้เท่าไหร่ คุดทุกคน ต้นสูงอย่างเงี้ยก็เอาบันไดทุกคนถ้าปีนก็5 ต้นก็ เหนื่อยแล้วขาเหนื่อยแล้ว เนี่ย วันนี้เราก็หามาตั้งแต่ก็ไม่ได้หา ทั้งวันเราทุกคนก็ไปไปมามาอุ้มลูกมั่งอะไรมั่งหาเนาะหาสองคน วันนี้ก็มาดูทุกคนมาดูมาดูนี่ นี่เห็นไหม ลูกใหญ่ดีทุกคนลูกใหญ่ แต่ผิวติดเขาเรียกว่าผิวลายติดลาย ลูกใหญ่ติดลายเนาะไม่ใช่ผิวมัน ไปขายเมื่อวานนี้ได้100เมื่อวานนั้นที่10 เมษาเนาะ101ทุกคน101ก็คือ ก็มีการแบบบางที่เขาก็คัดลูกเล็กๆ ลูกดำๆออกแล้วทุกคนลูกอย่างเงี้ย นี่ก็คัดแล้วเขาก็จะเอาแต่แบบนี้ แบบม่วงแบบไม่ม่วงจัดนะทุกคนเขาเรียกว่า มันไม่ดำเนาะถ้าแบบนี้ก็คือเป็นดำแล้วทุกคนนี่ ก็เป็นคัดออกแล้ว วันนี้แล้วก็ได้สามเข่งสองสามเข่งเนาะ นู่นอันนู้นเข่งหนึ่งแต่ไม่เต็ม ก็มันไม่ได้ออกทุกต้นนะทุกคนมังคุด700 600กว่าต้น มันก็ออกไม่กี่ต้นนะที่มันเป็นลูกที่เหลือมันก็เป็นรุ่นหลัง ก็มีทั้งติดลายแล้วก็ติดมัน แต่วันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยลุ้นวันต่อไปทุกคน เดี๋ยวพี่น้องไอติมจะแจ้ง ทางคลิปสั้นไปมั่งทางคลิปยาวมั่ง ก็เนื่องจากว่าไม่มีเวลาได้ทำคลิปเนาะ ไม่มีเวลาได้ทำคลิปเลย ช่วงนี้ก็ เลยต้องไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปเท่าไหร่ ก็
วันนี้วันที่10 เมษาราคามาแล้วครับ
ราคาเท่าไหร่ เมื่อวาน
มันผิวมันวันนี้ผิวมัน
ผิวมันเท่าไหร่
ลูกใหญ่ ผิวมันใหญ่110 ถ้าติดลายก็เหลืออยู่100
น้องไม่ได้ไปขายรู้ได้ไง
อ้าวเขาก็ขี่รถไปตามข้างทางขึ้นป้ายลงขึ้นป้ายกันเพียบเลย
อ๋อเหรอ อืม โอ้แสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่ามันลายนะ
มัน ไอ้นี่มันติดลาย
เขาเรียกว่าติดลายอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนลูกอันใหญ่
ถ้าเราขายรวมเลยก็ได้อยู่มัน95 บาทหรือ101นี่แหละ
ก็เทเลย
ถ้าเทคือขายทุกลูก แต่ถ้าให้ทุกมังคุดจะสวยๆหรือเขาให้ราคาเต็มที่เลยมันจะเป็นมันอย่างนี้เอามันหามันเจอดิไอ้มันนี่ผิวอย่างนี้นี่ผิวอย่างนี้
เขา อันนี้เรียกว่ามัน
นี่เขาเรียกว่ามันสวยลูกใหญ่จะได้ราคาเต็มเลย110 บาทถามว่าไอ้ของเรามีทุกลูกไหมถ้าอย่างนี้ ติดลายเหรอครับ
กินลาย
เขาก็เลยซื้อรวมเลยเอาอย่างคุณจะคัดไหมล่ะผมให้อย่างนี้110 บาทถ้าอย่างนี้ผมก็ให้ลดลงมาอีกสรุปแล้วขายรวมเลยทั้งหมดเลย101เอาไหมล่ะ
นี่ทุกคนมันก็พามาดูเนาะวันนี้วันที่10 เมษายนเราจะได้ประมาณเท่านี้มังคุดนั้นก็เริ่มออกแล้ว แต่เราก็ยังเก็บสองตายาย นี่ ก็พาเพื่อนๆมาดู
ถ้ามันออกเต็มที่ก็โห8 คนก็เก็บไม่ทัน
ก็ วันหนึ่งก็
ประมาณตันหนึ่งวันละตัน
คนหนึ่งอ่ะไม่เกิน10 ต้น เพราะว่ามันต้องได้ขึ้นทุกต้นอันนี้แม่น้องไอติมขึ้นไม่กี่ต้นเอง ต้นละยามเนี่ยต้นละประมาณเนี่ยถุงเนี่ย ถุงสะพายอย่างเงี้ย
ช่วงมังคุดของเราที่มันออกพีชสุดๆเลยหรือว่าออกเต็มที่เลยเราจะได้วันละตันก็ใช้คนประมาณ8 คนก็ประมาณตันหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆแต่มันไม่ได้ทุกวันนะไอ้คำว่าตันหนึ่งนี่เขาว่าพีชสุดๆถือว่าช่วงที่มันออกดกสุดๆนั่นแหละได้ตันหนึ่ง
คนละ อ๋อ มันก็จะพิษแล้วมันก็จะถอยลง
ทีนี้มันก็จะถอยลงเหลือวันละ800 โล700 โลลงมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าโอ้ได้วันละตันวันละตันถ้าวันได้วันละตันขนาดนั้นก็เอาแค่ 30 วันก็โอ้โห
ก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน ก็ เพื่อนๆอยากจะทานมังคุดเดี๋ยวก็เห็นทุกคนเห็นที่เขาอันมังคุดที่ท่านได้ทานก็จะเป็นมังคุดที่แบบขัดออกไปเนาะไม่ใช่ผิวมันใหญ่อย่างนี้นะทุกคนเนี่ย
ไปประเทศจีนนี่ครับแบบนี้
ค่ะอันนี้ก็ อีกราคาหนึ่งอันนี้เราก็กินแบบไหนมันก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ ลูกอย่างนี้นี่
เนี่ย
ถึงจะไปเที่ยวตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองลูกเล็กๆอย่างนี้เขาไปจีนไม่ได้ไงมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้มาตรฐานของเขา
แต่วิธีกินมังคุดนะทุกคนลูกใหญ่อย่างนี้กินไม่อร่อย กินลูกเล็กอย่างนี้อร่อยกินได้ทุก ข้างในอ่ะได้ทุกที่อ่ะ
บางท่านก็ถามนะอ้าวมันเขียวอยู่งี้กินได้เหรอ ถ้าเขียวอยู่งี้กินไม่ได้
ต้องรอให้สุก
เขาต้องรอให้สุกคือว่าเก็บนี่ฟังก่อน
เนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ
เราเก็บอย่างนี้ แล้วทีนี้การเดินทางของเราจะไปประเทศจีนก็ใช้เวลาอยู่ประมาณจะเกือบอาทิตย์หนึ่งหรือ10 วันแล้วทีนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่รับประทานได้เลย เขาถึงให้เก็บอย่างนี้ นี่ขึ้นสายเลือด แต่ถ้าเก็บอย่างนี้เราไปประเทศจีนไม่ได้นะ กลัวจะไปถึงประเทศจีนก็แข็งซะแล้ว แล้วก็โอกาสที่มันจะเน่า ไอ้ตัวนี้เราไปไหน เราก็ไปเที่ยวตลาดไทยสิครับ ไปตลาดสี่มุมเมืองสิครับ ไปเชียงใหม่ ไปขอนแก่น ไปอุดร แล้วแต่ท่านจะไปอ่ะ ท่านอยากไปเที่ยวไหน ท่านก็ไปได้ เราถึงเก็บอย่างนี้อ่ะ
วันนี้เราก็พามาดูเรื่อง
นี่ ไง
ราคาเนาะทุกคน
ถามว่า
เรื่องราคา
ถ้าสวนเราทำได้ไม่ว่าจะสวนไหนนะถ้าทำได้ไซส์นี้ลูกขนาดนี้ ทางการจีนรับหมดนะ แต่เราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้ มันถึงมาเป็นเช่นนี้ มันถึงแยกออกไปเที่ยวประเทศจีน ไปเที่ยวประเทศไทยเห็นไหมมันแตกต่างกัน การส่งออกมันแตกต่างกัน เนี่ย จีนไทย ไทยจีน <laughs> ง่ายๆ
โอ้ย นี่ทุกคนวันนี้ก็ได้เท่านี้ แต่เหนื่อยมากแล้วทุกคนเนี่ย ก็5 ถึง 60 โล ประมาณนั้นน่าจะได้ เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบเพียงแค่ทุกคนเนาะได้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ใครอยากรับประทานก็ไปหาซื้อเอานะทุกคนใครอยากจะกินแบบสดๆก็ติดต่อมาได้ทั้งช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเราก็ส่งให้ได้ คุณจะกินราคาแบบไหนราคาแบบหัวก็นี่แหละตามท้องตลาด ราคาหางก็อีกราคาหนึ่งเอาสำหรับคลิปนี้สบายดี